สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวรีวิวอะไรนะครับ ก็คือว่า ผมแค่มาถ่ายคลิปเล่นๆนะนะครับ มาถ่ายคลิปว่าใครสะสมเกมแบบผมบ้างแบบเนี้ยนะครับ แบบนี้เลยใครใครสะสมเกมแบบผมบ้างนะครับ ผมสะสมเกมมานานแล้วแหละนะครับ แต่หยุดไปนานแล้วสะสม ไม่กี่ปีก็หยุดไปนานเลยนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ นี่ของ สะสมเกมนะแผ่นเกมนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะนะครับ สะสมแผ่นเกมนะ มีใครสะสมแผ่นเกมแบบผมบ้างนะนะครับ คอมเมนต์ก็ได้นะครับ นี่คอมเมนต์ก็ได้นะ ถ้าใครสะสมเกมแบบผมนะครับ ผมก็สะสมเกมเหมือนกัน นี่ก็เป็นตลับเกมนะนะครับ ตลับคงจะเป็นตลับเกมฟามิคอมอะไรเนี่ยนะครับว่าไม่ค่อยแน่ใจนะครับ นี่ลองชั้นนะ มี เกม พี เอส สอง นะเนี่ยนะครับ ชั้นแรกกับชั้นสองเป็นเกม พี เอส สอง นะนะครับ เป็นของก๊อปอะนะครับ เป็นของก๊อปไม่ใช่ของแท้นะ เป็นของก๊อปเลย ตามแต่ละนัดทั่วไปอะไรมันเนี่ยนะครับ นี่ ฟามิคอมนะเอ้ย แผ่น พี เอส สอง นะ นี่คือ ตลับเกมนะครับสองตลับเลย แล้วก็แผ่น พี เอส สี่ นะครับฝุ่นเกาะเลยยังไม่ได้บัตรเลยนะครับฝุ่นเกาะ ยังไม่ได้บัตรเลย นี่ พี เอส สี่ นะ พี เอส สี่ มีอยู่สามแผ่นนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะ มีอยู่สามแผ่น เดี๋ยวผมก็ตามหาเก็บเรื่อยๆนะนะครับ ผมก็จะพยายามเก็บเกมแผ่นเกมด้วยนะครับ นี่เลยผมจะพยายามเก็บแผ่นเกมด้วยนะครับ นี่เลย นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ ผมก็พยายามเก็บแผ่นเกมด้วยนะ เกม พี เอส สอง พี เอส สี่ เกม พี เอส สอง กับ พี เอส สี่ แล้วก็ตลับเกมนะครับ ที่ผมหาได้นะ เดี๋ยวผมก็จะพยายามเก็บแผ่นเกมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่เลย ผมจะพยายามเก็บแผ่นเกมเรื่อยๆ ใครเก็บแผ่นเกมแบบผมบ้าง นะครับ คอมเมนต์ก็ได้นะ ใครเก็บแผ่นเกมแบบผมบ้างนะนะครับ นี่เลย ผมมาถ่ายนะใครเก็บแผ่นเกมบ้างอะไรเนี่ยนะครับ ถ้าใคร ชอบเก็บแผ่นเกมสะสมแผ่นเกมอ่ะคอมเมนต์กันได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยผมกับผมได้นี่เลย ผมขอแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับอย่างนั้นขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย